สวัสดีค่ะ ศรี Ramida เคนสุวรรณนะคะ วันนี้มีความยินดีนะคะ และก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปัน และแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักบริษัทยูซาน่าเฮลท์ไซน์นะคะ บริษัทที่เป็นผู้นำด้านโภชนาการของเซลล์มนุษย์ และก็มีผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมายทั่วโลกนะคะ รวมทั้งตัวจีเองนะคะ และก็ครอบครัวนะคะ ในอดีตจะเคยเป็นผู้ป่วยในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้ฝุ่นแพ้อาหารแพ้อากาศ อันนี้คือทรมานมาก แล้วก็ทานยาวันละเป็นกำนะคะ และคุณพ่อที่ป่วยนะคะ สิบกว่าโรคนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ โรคตับแข็งนะคะ ตับโตและอักเสบนะคะ ไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดสูงนะคะ ทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นะคะ อย่างละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็น้ำตาลในเลือด สี่ร้อย นะคะ ไขมันพอกตับไปแล้วเนาะ แล้วก็ภูมิแพ้ แล้วคุณพ่อก็เป็นมะเร็งตับนะคะ เป็นโรคเกาต์ นะคะ แล้วก็มี นิ่วในถุงน้ำดี แล้วก็นิ่วไต นะคะ โรคกระเพาะ แล้วก็กระเพาะทะลุ เนื่องจากทานยาเยอะนะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ปกตินี่คือ สิบกว่าโรคนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้มารู้จักกับบริษัทยูซาน่านะคะ ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะคะ ทำให้ทั้งครอบครัวมีสุขภาพที่ดีนะคะ ไม่ได้ทานยาอีกเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับบริษัทยูซาน่านะคะ ว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไงนะคะ ค่ะ ยูซาน่านะคะ Health Science เนี่ยค่ะ ก่อตั้งที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อพศสองห้าสามห้านะคะ คือเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วนะคะ และยูซาน่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ New York Stock Exchange ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำของโลกเลยนะคะ และ Wall Street Journal เนี่ยค่ะ จัดอันดับให้ยูซาน่าเป็นหุ้นที่น่าลงทุนที่สุดนะคะ ความหมายก็คือบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ เปิดเผยข้อมูลทุกอย่างนะคะ ค่ะ แล้วก็บริษัทยูซาน่านะคะ มีผู้ก่อตั้งนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ คือดรท่านนี้นะคะ ท่านดรไมรอนเวนนะคะ มีเจ้าของบริษัทหรือผู้ก่อตั้งเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีอย่างไรนะคะ ไม่ใช่พ่อค้านะคะ เพราะท่านมุ่งเน้นที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง แล้วก็มีความจำเป็นสำหรับผู้คนได้ใช้จริงๆนะคะ ไม่ได้มุ่งเน้นที่ว่าทำธุรกิจเพื่อสร้างรายได้อย่างเดียวนะคะ ท่านดรไมรอนเวนเนี่ยค่ะ จบปริญญาเอกด้านภูมิคุ้มกันและจุลชีววิทยานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาเซลล์ที่แข็งแรงของมนุษย์นะคะ และก่อตั้งห้องแลบคือห้อง Gu Lab นะคะ Gu Laboratory วิจัยด้านเซลล์นะคะ เฉพาะวิจัยกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ก่อนที่จะผลิตออกมาจำหน่ายให้เรารับประทานกันนะคะ แล้วก่อตั้งมูลนิธิ Children Hunger Fund นะคะ เพื่อช่วยเหลือเด็กและก็ผู้ด้อยโอกาสทั่วโลกนะคะ คือไม่ได้หวังที่จะทำเพื่อมีรายได้อย่างเดียว แต่ทำเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ รายได้รางวัลผู้ประกอบการยอดเยี่ยมแห่งรัฐยูทาห์นะคะ ปี สองพันสาม นะคะ รางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อวอร์ด ปี สองพันเจ็ด นะคะ สาขาวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตนะคะ แล้วก็จีชอบวิสัยทัศน์ของท่านดอกเตอร์ไมรอนเวนมากนะคะว่าท่านบอกว่าผมฝันถึงโลกที่ปราศจากความเจ็บป่วย ผมฝันถึงโลกที่ปราศจากโรคภัย และครอบครัวยูซาน่าเป็นครอบครัวแห่งความสุขแห่งสุขภาพที่ดีที่สุดในโลกนะคะ หลังจากได้มารู้จักกับยูซาน่าทำให้เข้าใจวิสัยทัศน์นี้จริงๆค่ะว่า เราสามารถมีชีวิตที่ดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามามีสุขภาพดีมาเป็นครอบครัวของยูซาน่าด้วยกันค่ะ แล้วก็ยูซาน่าเนี่ยได้รับรางวัลมากมายนะคะ ที่ยืนยัน คุณภาพนะคะว่าสินค้าเรามีคุณภาพดีจริงๆนะคะ เป็นอันดับหนึ่ง ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่จะแนะนำหนังสือเล่มนี้เป็น คู่มือการทานอาหารเสริมนะคะ อันนี้คือเล่มจริงนะคะ คู่มือการทานอาหารเสริม NutriSearch Comparative Guide to Nutritional Supplement นะคะ สำหรับ for the American นะคะ สำหรับ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นคู่มือการทานอาหารเสริมในทวีปอเมริกานะคะ สำหรับคนที่จะทานสามารถมาเปิดดูคู่มือเล่มนี้ได้ว่า ตัวที่ทานอยู่ได้กี่ดาวนะคะ หรือจะทานยี่ห้อไหนดีได้กี่ดาว คือจ่ายเงินไปแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะคะ ค่ะ ก็หนังสือเล่มนี้จะมีมาตรฐาน ในการ จัดอันดับนะคะ โดยเราจะจัดอันดับก็คือว่า ตั้งแต่ไม่มีดาว แล้วก็หนึ่งดาว สองดาว สามดาว สี่ดาว จนถึงห้าดาว แล้วก็นำเอาห้าดาวมาประกวดอีกทีนะคะ ว่าในห้าดาวเนี่ยก็จะมาจัดอันดับให้อีกทีนะคะ ว่าใครอยู่ในระดับไหนเกรดไหนนะคะ อันนี้ Top Rate Product นะคะ สูงสุดห้าดาวก็คือว่า Platinum Plus นะคะ สูงสุดของห้าดาวคือ Platinum Plus ห้าดาว Platinum Plus ซึ่งยูซาน่านะคะ ได้รางวัลห้าดาว Platinum Plus นะคะ เป็นบริษัทเดียวในโลกนะคะที่ได้ รองลงมาก็คือจะเป็น Diamond นะคะ เป็น Gold แล้วก็เป็น Silver นะคะ ในนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ชนิดนะคะ หนึ่งพันหกร้อย แบรนด์ เราสามารถมาเปิดดูได้นะคะค่ะ ซึ่งยูซาน่านะคะ ได้รับรางวัลเป็น Platinum Plus ห้าดาวเหรียญทอง เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ทำใหม่ทุกๆ สองถึงสี่ ปี อันนี้เป็น Edition หก แล้วนะคะ ทำใหม่ แล้วก็จะอัปเดตใหม่ตลอดนะคะ ถ้ามาตรฐานไม่ได้ก็คือตกไปนะคะ ซึ่งมาตรฐานในการจัดอันดับหนังสือเล่มนี้คืออะไรนะคะ อ่านะคะมาดูกันนะคะมีเกณฑ์มาตรฐานใน ในการจัดอันดับให้ สิบหก ข้อในการให้คะแนนจากผลิตภัณฑ์ หนึ่งพันหกร้อย แบรนด์นะคะในทวีปอเมริกาได้แก่อเมริกาแคนาดาเม็กซิโกโคลัมเบียนะคะอ่ะเรามาว่ากันไปทีละข้อเลยนะคะข้อแรกก็คือมีความสมบูรณ์ให้สารอาหารครบถ้วนนะคะข้อสองกินแล้วให้ผลลัพธ์ที่ดีสามคือวิตามิน อี ธรรมชาตินะคะสี่ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันห้าส่งเสริมสุขภาพกระดูกให้ดีขึ้นนะคะหกส่งเสริมสุขภาพหัวใจให้ดีขึ้นเจ็ดช่วยตับขจัดสารพิษนะคะแปดให้ผลดีต่อระบบการเผาผลาญนะคะเก้าต่อต้านความชราสุขภาพดีอย่างยืนยาวนะคะสิบระบบหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้นสิบเอ็ดกำจัดไขมันที่เป็นพิษออกจากตับและสมองนะคะ สิบสองควบคุมการอักเสบเรื้อรังของเซลล์สิบสามควบคุมระบบไกลเคชั่นป้องกันมะเร็งเบาหวานและโรคอ้วนนะคะสิบสี่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการมีอายุยืนสิบห้ามีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามิน A C E ที่เหมาะสมนะคะและสำคัญมากค่ะข้อสุดท้ายนะคะข้อสิบหกไม่มีพิษและไม่มีสารตกค้างยูซาน่าเป็นสารอาหารเสริมที่ไม่มีไม่มีสารปนเปื้อนแล้วก็ไม่มีพิษเลยนะคะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยูซาน่ายังได้รับรางวัลมากมายนะคะมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รางวัลนะคะซึ่งได้รับรางวัลทุกๆปีนะคะได้เป็น Best of State คือดีที่สุดในรัฐนะคะที่สุดของที่สุดในรัฐแล้วก็รัฐที่ยูซาน่าอยู่คือรัฐยูทาห์นะคะซึ่งจะมีบริษัทผลิตอาหารเสริมต่างๆมากมาย มา ตั้งที่รัฐนั้นนะคะเกือบเกือบเกือบทุกบริษัทนะคะที่ดังๆจะตั้งที่รัฐนั้นเพราะว่าเป็นรัฐที่ปลอดภาษีแล้วก็ยูซาน่าเป็นอันดับหนึ่งในรัฐนั้นนะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ เอ็น เอส เอฟ เอฟ ดี เอ แล้วก็ ซี แอล Approve ก็คือว่า ผ่านห้องแลบนี้เป็นแลบกลางนะคะแลบแลบองค์กรอิสระนะคะสามารถส่งไปตรวจสอบได้แล้วเรายังได้รางวัลจากอันดับหนึ่งจาก Consumer Lab ด้วยนะคะ ซี แอล Approve นะคะต่อเนื่องกันมาหกปีแล้วนะคะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นยูซาน่า ยังมีโปรแกรมการันตีนักกีฬานะคะว่าถ้านักกีฬาทานแล้วตรวจเจอสารโดปนะคะบริษัทยูซาน่าจ่ายหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือสามสิบกว่าล้านบาทนะคะก็คือนักกีฬาสามารถทานด้วยความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยว่าไม่มีสารโดปไม่มีสารตกค้างนะคะค่ะเรามาดูกันค่ะว่า มีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะสามารถช่วยเหลือนะคะหรือตอบโจทย์ ในสุขภาพด้านต่างๆได้อย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน นะคะ ยูซาน่าจะมีผลิตภัณฑ์นะคะก็คือเป็น สารอาหารนะคะแล้วก็ เป็นตัว My Smart Shake นะคะจะมาแนะนำในกลุ่มแรกก่อนนะคะกลุ่มที่เป็นสารอาหารนะคะก็คือ สองกระปุกนี้นะคะสองกระปุกนี้นะคะมาดูตัวจริงนะคะสองกระปุกนี้คืออะไรนะคะ กระปุกสีเขียวนะคะก็คือไวต้า เอ โอ ไวต้าก็คือเป็นวิตามินรวมนะคะ เอ โอ Antioxidant วิตามิน ทุกชนิดเลยนะคะที่ร่างกายจำเป็น ที่จะต้องใช้ก็คืออยู่ในกระปุกนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็สาร antioxidant นะคะหลายชนิดมากอยู่ในนี้นะคะแล้วก็กระปุกสีน้ำเงิน Core Mineral ก็คือแร่ธาตุที่ร่างกายจำเป็นจะต้องได้รับในแต่ละวันนะคะ สองกระปุกนี้นะคะดร.คิดมาจากพื้นฐานว่า ร่างกายต้องการอะไรในหนึ่งวันนะคะเป็นความจำเป็นที่ร่างกายจะได้จะได้รับก็คืออยู่ในสองกระปุกนี้นะคะทำให้เราได้รับรางวัลนะคะอันดับหนึ่งนะคะแพลตินัมพลัสแล้วก็ มี วิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็น สี่สิบสอง ชนิดนะคะและผลิตด้วยเทคโนโลยี Intelligent นะคะที่จดลิขสิทธิ์เฉพาะยูซาน่า เทคโนโลยี Intelligent นี้คืออะไรนะคะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ สองกระปุกนี้นะคะก็คือว่า ช่วยดูแลนะคะหล่อเลี้ยงเซลล์ด้วยสารอาหารบริสุทธิ์แล้วก็ครบถ้วนนะคะปกป้องช่วยป้องกันเซลล์เสื่อมจากการใช้ชีวิตแล้วก็มลพิษต่างๆนะคะซ่อมแซมและช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหายให้กลับมาทำงานอีกครั้งนะคะ สองกระปุกนี้กระปุกละหนึ่งร้อยสิบสองเม็ดนะคะโดยเฉลี่ยก็ตก เม็ดละ แปดถึงเก้า บาทนะคะค่ะแต่ว่าเราได้สารอาหารครบถ้วนทุกชนิดในนี้ที่ร่างกายจำเป็นจะต้องได้รับนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นโปรฟลาโวนอลสามสิบนะคะคือไบโอฟลาโวนอยด์คุณภาพสูงจากเมล็ดองุ่นนะคะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะดีกว่าวิตามินซียี่สิบเท่าและวิตามินอีอีกห้าสิบเท่าเลยนะคะ คุณสมบัติช่วยอะไรนะคะหลักๆก็คือช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะลดอาการภูมิแพ้หอบหืดตัวนี้ love มากเลยนะคะ ลดเส้นเลือดขอดเส้นเลือดอุดตันคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะลดความเสี่ยงจากเซลล์เนื้อร้ายแล้วก็ในเรื่องความงามนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยสร้างคอลลาเจนนะคะจะทำให้ผิวพรรณขาวใสยิ่งขึ้นนะคะกระปุกนี้ แปดสิบหกเม็ดนะคะ ถัดมานะคะโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ เป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะคุณภาพสูงนะคะ มีสารอัลฟา alpha lipoic acid โทษทีค่ะ alpha lipoic acid เนี่ยค่ะดียังไงก็คือว่าตัวนี้ช่วยทำให้ ออกฤทธิ์ได้นานนะคะช่วยให้รีไซเคิล ใช้ได้นานตลอดนะคะไม่ไม่ไม่ได้กินแล้วก็ ฉี่ทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้หลักๆก็คือดูแลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจนะคะไตปอดตับนะคะช่วยเพิ่มเพิ่มการทำงานของไตนะคะให้มีให้ทำงานดีขึ้นช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะ นอกจากนั้นเรื่องความงามช่วยเรื่องผิวพรรณเต่งตึงอ่อนเยาว์แล้วก็ชะลอวัยนะคะเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายนักกีฬาไม่ควรพลาดนะคะตัวนี้ แนะนำให้ทานนะคะถัดมานะคะไบโอเมก้านะคะคือน้ำมันปลาบริสุทธิ์นะคะโอเมก้าสามนะคะมี อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ สูงกว่าท้องตลาด สองถึงห้า เท่านะคะ ตัวนี้ช่วยอะไรคะช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์นะคะลดการอักเสบของเซลล์ทุกระบบ นะคะบำรุงสมองระบบประสาทความจำดีนะคะดูแลระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะยูซาน่าเนี่ยมีรายละเอียดในการ ผลิตผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะคะตัวนี้เขาใช้ปลาตัวเล็กนะคะปลาแอนโชวีปลาซาดีนที่อยู่ในทะเลน้ำลึกนะคะตัวนี้คือ จะมีวงจรชีวิตสั้นทำให้เก็บสารพิษได้น้อยแล้วก็นำมากลั่นแบบโมเลกุลคู่คือสองครั้งนะคะดึงเอาสารพิษในตัวปลาออกหมดเลยนะคะตัวนี้ทำให้ทุกท่านมั่นใจว่าเราได้ทานสารอาหารที่ปลอด จากสารพิษนะคะน้ำมันปลาที่ปลอดสารพิษนะคะนอกจากนั้นยังกลิ่นหอมรับประทานง่ายไม่คาวนะคะ อันนี้คือห้าสิบหกเม็ดนะคะถัดมาจะเป็นแมกนีแคลดีนะคะนี้คือ แคลเซียมสูตรพิเศษนะคะสูตรพิเศษยังไงก็คือว่า มีแคลเซียมแมกนีเซียมและวิตามินดีนะคะอยู่ในสัดส่วนที่ เท่าๆกันนะคะเหมาะสมสมดุลที่ทำให้สามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้เลยทันทีนะคะ หลักๆคือช่วยเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงลดการปวดข้อต่อกล้ามเนื้อนะคะลดการปวดประจำเดือนไมเกรนนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทบรรเทาอาการกรดไหลย้อนนอนหลับง่ายนะคะตัวนี้สามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะไม่ทำให้ท้องผูกแนะนำให้ทานนะคะหนึ่งกระปุกมีหนึ่งร้อยสิบสองเม็ดเฉลี่ยเม็ดละแปดบาทเองนะคะ ค่ะถัดมานะคะ วี เอ็กซ์ นะคะตัวนี้คือลูทีนนะคะลูทีนและซิงค์ดูแลสุขภาพดวงตาของคุณนะคะบำรุงสายตานะคะช่วยในเรื่องของการมองเห็นนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตา ป้องกันวุ้นในตาเสื่อม แล้วก็ตระกูลต้อทุกชนิดนะคะ ปกป้องจอประสาทตาจากแสงสีน้ำเงินนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตนะคะ อันนี้แนะนำให้ใช้ วี เอ็กซ์ นะคะ แล้วของแถมที่ได้ก็คือบำรุงผมนะคะ ให้ผมดกดำเงางาม แล้วก็เล็บแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำนะคะ ถัดมานะคะ โปรกูคามูลนะคะ เป็นสารสกัดจากเห็ดหอมนะคะ เห็ดหลินจือนะคะ ยีสต์ เบต้ากลูแคน แล้วก็ซิงค์ ตัวนี้ช่วยอะไรนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ภูมิต้านทาน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลดภาวะโรค เอส แอล อี นะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง โรค เอ็น ซี ดี เป็นโรคความเสื่อมทุกชนิดนะคะ ที่ไม่ใช่โรคติดเชื้อนะคะ ต้านมะเร็ง แล้วก็ช่วยให้อายุยืน ตัวนี้ก็เลิฟมากนะคะ ช่วยลดการอักเสบได้ดีนะคะ แล้วก็ต้านทานไวรัสนะคะ แบคทีเรียนะคะ ห้าสิบหก เม็ดนะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แนะนำเหมือนกันนะคะ คืออะไรนะคะ กล่องนี้มีหนึ่ง มีสิบสี่ซองนะคะ ในหนึ่งซองนะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ สิบสองพันล้านตัวอยู่ในนี้นะคะ ในหนึ่งซองนะคะ เท่ากับเรากินยาคูนะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ขวดนะคะ แต่เราไม่สามารถกินยาคู ห้าสิบ ขวดได้นะคะ เพราะน้ำตาลเยอะมากนะคะ อันนี้ปราศจากน้ำตาลแล้วก็ทานง่าย ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ ก็ทานต่อเนื่องวัน ทานวันละหนึ่งซองนะคะ รสชาติอร่อย แต่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ จุลินทรีย์ช่วยอะไรบ้างนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยทนต่อกรดและน้ำดี ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร ส่งเสริมระบบการย่อยอาหารนะคะ ลดอาการท้องอืด ท้องเสีย แล้วก็ท้องผูก ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ลดกลิ่นตัวกลิ่นปาก และอาการตกขาวนะคะ สาวๆก็ไม่ควรพลาดนะคะ อันนี้หนึ่งกระปุกมี เอ่อ หนึ่ง หนึ่งกล่องมีสิบสี่ซองนะคะ แนะนำให้ทานคู่กับ ไฟเบอร์จี้นะคะ ไฟเบอร์จี้เนี่ยคือจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ตัวนี้คือพรีไบโอติก อันนี้คือโปรไบโอติกนะคะ ตัวนี้คือเป็นอาหารจุลินทรีย์ ถ้าสามารถทานร่วมกันได้เนี่ย ก็คือจะส่งเสริมการทำงาน ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ได้มากกว่า สิบ เท่านะคะ ตัวนี้ช่วยอะไรบ้าง ไฟเบอร์จี้เนี่ยก็คือจะเป็นประกอบไปด้วยไซเลียมและอินูลินนะคะ เป็นไฟเบอร์คุณภาพสูงนะคะ ลดการดูดซึมไขมันและก็น้ำตาล ลดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ดัชนีน้ำตาลต่ำ ทำให้ลดความอยากอาหาร ขนมหวานนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย การขับสารพิษออกจากลำไส้นะคะ ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำนะคะ แนะนำการทานก็คือทานก่อนมื้ออาหาร ช่วยลดความอ้วนลดน้ำหนักได้นะคะค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นซอยสมาร์ทเชคนะคะ ตัวนี้ คืออะไร คือสารอาหารนะคะ คือสารอาหารที่ทดแทนมื้ออาหารในแต่ละวันนะคะ เป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันคุณภาพสูง แต่เป็นไขมันจากพืชนะคะ ไขมันมะพร้าว ซึ่งเป็นไขมันดีนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการมีร่างกาย มีรูปร่างที่กระชับได้สัดส่วนนะคะ แต่ว่ายังคงได้รับสารอาหารที่ครบ แล้วก็ สุขภาพดี ทำให้สุขภาพดีนะคะ ตัวนี้ควบคุมน้ำหนัก ลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหารนะคะ สะดวกปลอดภัยนะคะ ก็คือสามารถชงได้ในน้ำเย็นเลยค่ะ ปกติเลย ชงคนใส่แก้วหรือกระบอกเชค ทานได้ง่ายมากนะคะ รสชาติอร่อย อิ่มท้องนะคะ ขับถ่ายคล่องนะคะ คนที่คนป่วยที่ทานอาหารไม่ได้ คนแก่เด็กทานได้หมดนะคะ ทุกเพศทุกวัย คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ลดน้ำหนัก หรือเพิ่มน้ำหนัก สามารถทานได้นะคะ ในหนึ่งถุงเนี่ยมี ยี่สิบแปดสกู๊ปนะคะ ยี่สิบแปด ช้อนตวงในนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็น My Smart Shake Whey นะคะ Whey Protein ตัวนี้จะเป็นโปรตีนจากนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น Whey Concentrate คือ Whey คุณภาพสูง สามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายต้องการสร้างกล้ามเนื้อ หรือนักกีฬาหรือผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ทานนะคะ ค่ะ สำหรับทุกท่านได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าแต่ละตัว ท่านคิดว่า อยากดูแลสุขภาพในส่วนไหนนะคะ ก็สามารถเลือกที่เหมาะสมกับตัวเรา หรือสามารถดูแลนะคะ แบบองค์รวมก็คือเลือกทุกอย่างนะคะ ทานทุกอย่างพร้อมกันร่วมกันไปได้เลยนะคะ โดยที่การที่เราจะเข้า ร่วมเป็นสมาชิกกับยูซาน่านะคะ สามารถซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ได้ในราคาสมาชิก และก็เข้าร่วมเป็นสมาชิกนะคะ การสมัครเป็นสมาชิกผู้บริโภคสมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วก็ สำหรับบางท่านที่สนใจในเรื่องของทำยังไง ที่จะสามารถทาน แล้วก็ ทานแบบอยากทานนานๆนะคะ ก็ต้องทานแบบมีรายได้นะคะ ก็คือว่าสามารถเริ่มต้นสมัครเป็นธุรกิจกับยูซาน่าได้นะคะ โดยสามารถเลือกเปิดเป็นศูนย์ธุรกิจคือ หนึ่งศูนย์ หรือ สามศูนย์ นะคะ ก็คือมีค่าสมัครเนี่ย เก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เลือกสินค้าใน หนึ่งศูนย์ ธุรกิจกับ สามศูนย์ ธุรกิจต่างกันยังไงนะคะ หนึ่งศูนย์ คือเลือกซื้อสินค้า สองร้อย เอส วี นะคะ สามศูนย์ เลือกซื้อสินค้า สี่ร้อย เอส วี แต่ หนึ่งศูนย์ สามารถทำรายได้นะคะ สร้างรายได้ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทนะคะ แล้วก็ สามศูนย์ ธุรกิจสามารถสร้างรายได้ที่ ห้าแสน ถึง แปดแสน บาทนะคะ และมีช่องทางการรับรายได้ หก ช่องทางในธุรกิจยูซาน่านะคะ ก็คือช่องทางแรกคือรายได้จากการขายปลีกนะคะ ช่องทางที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Balance รายสัปดาห์ ซึ่งถือว่าถือว่าสูงมากนะคะ ก็ โดยเฉลี่ยก็ สามหมื่นสามพัน บาทต่อสัปดาห์ต่อศูนย์ธุรกิจนะคะ แล้วก็หุ้น สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะคะ สี่นะคะ Matching โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพ ห้า รางวัลพิเศษนะคะ ทริปท่องเที่ยว หก โบนัสผู้นำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะคะ ท่านสามารถเข้าร่วม ธุรกิจกับยูซาน่าได้นะคะ โดยสามารถได้รับ ช่องทางรายได้ หก ช่องทางนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ สอบถามผู้ที่แนะนำหรือส่งคลิปนี้ให้ท่านได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ